นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สวดด้วย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้า pinpat chanel วิรภพ ขออาราธนาเอาดวงธรรมอันประเสริฐ ซึ่งเกิดจากหัวอกพระพุทธเจ้า ขอองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงประทานพรให้แก่ข้าพเจ้า pinpat chanel วิรภพ นายธนาภพธนาวิรภพ นายเกียรติชัย ลิมทวีสมเกียรติ นางยุพิน องค์สุนทรใจ เด็กหญิงพนัทชมธนาวีรภพ เด็กหญิงศศินาธนาวีรภพ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอให้เทพทั้งสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน ที่รู้พระนามก็ดี ไม่รู้พระนามก็ดี ขอให้มาปกปักรักษามาประทานพรให้แก่ข้าพเจ้า pinpat chanel วิรภพ และครอบครัวให้ทำมาค้าขึ้น ให้มีเงินมีทองให้ได้แก้วสารพัดนึก นึกคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความนึกคิด ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนเจริญพรในพระพุทธศาสนาด้วยเทอญ ข้าแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้า ข้าพเจ้าขอน้อมอัญเชิญเทพยเจ้าทั้งหลาย โปรดได้เสด็จมาฟังการสวดมนต์ของข้าพเจ้า ขอให้มาอนุโมทนาและประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้าขอขมากรรม หากกรรมใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วผิดพลาดประการใดด้วยกายวาจาและด้วยใจก็ดี ตั้งแต่อดีตชาติเป็นต้นมาจบจนในวันนี้ ทั้งที่ตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดี ทั้งที่ข้าพเจ้าระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดี ทั้งที่ข้าพเจ้ารู้เท่าไม่ถึงการก็ดีและรู้เท่าถึงการก็ดี ขอทุกๆพระองค์จงโปรดเมตตาอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้าขอถวายพระพร ขอทุกๆพระองค์จงทรงพระเกษมสำราญ จงทรงพระชนมายุยืนนาน จงทรงพระญาณบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด ขอให้พระองค์ท่านทั้งหลายจงประทานพรให้ข้าพเจ้า พ้นจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจันไร จงพ้นไปจากตัวของข้าพเจ้า และขอให้ข้าพเจ้าได้ตาทิพย์หูทิพย์และเจโตปริยญาณ พร้อมทั้งเกิดดวงตาเห็นธรรม ได้สำเร็จมรรคผลนิพพานเทอญ สาธุ สาธุ อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามิ
มาดูกันนะคะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบ
วันนี้จะมาเผยเคล็ดลับทำให้มีแสงไฟอย่างนี้กันค่ะ
สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบ
ก็มาดูกันเลยนะคะว่าเทคนิคนะคะทำให้แบบ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบ
มีความแสงส้ม ในหน้าให้มันดูอิ่มหรือว่าแบบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เนี่ยจริงๆมันไม่ใช่สีมันไม่ได้ดูแบบนี้เลยมันคือผ้านิ่มๆนะคะนุ่มๆ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แต่ในกล้องแบบดูแบบสวยมากนะคะก็แบบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มีเงาข้างบนชอบมากเพราะเวลาถ่ายมันจะแบบอิ่มนะคะ
วันทามิพุทธังสัพพะเมโทสังฆมนะเมพันเต
เคล็ดลับก็คือ ตั้งกล้องนะคะแล้วก็ถ้าไม่มี
วันทามิธัมมังสัพพะเมโทสังฆมนะเมพันเต
แล้วก็จะมีตัวแฟลช ของโทรศัพท์ นะคะ
วันทามิสังฆังสัพพะเมโทสังฆมนะเมพันเต
เปิดไว้แล้วก็ตั้งเหมือนแบบ ตั้งทับเครื่องอย่างเงี้ยค่ะตั้งไว้เห็นหน้าจอ
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ให้แบบวางทับลงไปอย่างเงี้ยทุกคน
สังฆังสรณังคัจฉามิ
แล้วก็เราก็วางไว้ข้างๆ iPad
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
นี่ใช่ปะ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
เราก็วาง ข้างๆ iPad อย่างนี้ให้เราตั้งนะคะ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
แล้วก็ถ่ายก็จะได้แบบนี้เลย
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
แต่ว่าไม่ใช่ว่าเอาอันนี้มาเล็งมุมสว่างนะคะถ้า
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ถ้าไม่มีแฟลช
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ พาหุงสหัสมาภินิมิตสาวุธันตัง คลีเมขรังอุทิตโครสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตจะสาภวตุเมชยมังคลานิ มาราติเลกะมาพิยุจิตาสภารติง โคลัมบนาละวะกะมะขมาทถะยักขังขันติ สุทันตะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตจะสาภวตุเมชยมังคลานิ ชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชาวรังอติมันตะภูตัง ทาวคิจะมาสนีวสุธารุนันตัง เมตตัมพุเสกะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตจะสาภวตุเมชยมังคลานิ อุคิตตะคขมติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโนชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโท ตันเตจะสาภวตุเมชยมังคลานิ กัตตวานะขัตถมุทลังอิวะคพินิยาจินจายะ ทุพทวัจนังชนะกายะมัชเฉสันเตนะ โสมาวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตจะสาภวตุเมชยมังคลานิ สัจจังวิหายามติสัจจกวัฏเกตุง วาทาพิโรปิตมนังอติอันธภูตัง ปัญญาปฏิปชาลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ นันโทปนันทาภุชคังวิพุทธังมหิถิง ปุตเตนะเถระภุชเคนะธมาปยันโต อิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ ทุกขาหะ ทิฏฐิพุชเคนะสุทัตถหัตถังพรหมัง วิสุทธิชุติมิธิปกาพิธานัง ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐกถาโย วาจโนทินาทิเนสรเตมตันที หิตวานะเนกะวิวิธานิจุปทาวานิโมขังสุขัง อธิคาเมยานโรสปันโน มหาการุณิโกนาโถหิตายะ สัพพะปานินัง ปูเรปูเรตวาปรมีสัพพาปัตโต สัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวเชนะโหตุเมชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเรสกยานัง นันทิวัฒโนเอวัง อะหังวิชโยโหมิ ชยสุชยมังคะเร อปาราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานัง อัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตัง สุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจาสุยุทธังพรหมาจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินัง มโนกัมมังปณิถีเตปทักขินาปทักขินานิ กัตวานาลพันตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสตถีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสตถีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสตถีภวันตุเม
สวดมนต์ด้วย ได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ อะหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขนิทุโขโหมิปราศจากความทุกข์อเวโรโหมิปราศจากเวร อัพยาปัชโชโหมิปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอนิโคโหมิปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจสุขีอัตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมกรรมใดที่ทำแก่ผู้ใดในชาติใดๆก็ตามขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลยแม้แต่กรรมที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตามข้าพเจ้าอโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมกันต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าครอบครัวบุตรหลานตลอดจนวงศาคณาญาติและผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า มีความสุขความเจริญปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเถิด สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอภยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตินังโหตุสุขิตาโหนตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุรูปัชญาจาริยานังโหตุ สุขิตาโหนตุคุรูปัชญาจาริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อีทังสัพพะเทวตานังโหตุ สุขิตาโหตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อีทังสัพพะเปตานังโหตุ สุขิตาโหตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อีทังสัพพะเวรีนังโหตุ สุขิตาโหตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อีทังสัพพะสัตตานังโหตุ สุขิตาโหตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเถิด ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ภพใดหรือภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ และโปรดอโหสิกรรม และอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปุตตกาโมระเพปุตตัง ธนากาโมระเพธนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยะมาราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานัง จตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนาราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัฐวีสตินายกา สเพปตินทิตาไมหังมัทเกเตมุนิสรา สีเสปตินทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปตินทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หัตเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจักทักขิเน โกทัญโยปินทิภาคสมิงโมคคลาโนจะวามเก ทักขิเนสวเนไมหังอสุงนันทาลาหุลา กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตเก เกสโตปินทิภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจังปทินถาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นาลาเตติลกามะมาเสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินาสาวกาเอตาสีติมหาเถรา ชิตะวันโตชิโนรสาชรันตา สีละเตเชนะอังคะมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตาสุตกัง ทัชคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธมูรปริตัญจะอาทานาทิยาสุตกัง อากาเสชทนังอสิเสสาปาการสันทิตา ชินานาวราสังยุตตาสัตตปการลังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตาปาหิรยตุปัทวา อเสสาวินยังยันตุอนันตาชินาเตชะสา วัสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเร ชินาปัญชรมยามหิวิหารันตังมหีตเร สทาปเรนตุมังสเพเตมหาภูริสาสภา อิเจวะมันโตสุกุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตะรายโย สัทธมานุภาวะปาริโตจรามิชินาปัญชเรติ ข้าพเจ้าขอกราบนมัสการสมเด็จหลวงปู่โตเมสีขอให้ท่านมีความสุขขอข้าพเจ้าอยู่เย็นเป็นสุข พ้นจากทุกข์โศกโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงให้เกิดขอให้การงานเจริญก้าวหน้า มีโชคมีลาภรวยเฮงๆทุกคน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 สาธุสาธุ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสานัง พุทธเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวา สัพเพทุกขาวูปสาเมนตุเม สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริลาหูปสามนัง ธัมมเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวา สัพเพพยาวูปสาเมนตุเม สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยัง สังฆเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวา สัพเพโรคา วูปสะเมนตุเม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอ้ย พุทธมาอาอุนะโมพุทธายะ วิราทโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราอิทิโย พุทธสะมานีมามาพุทธสะสวาโหม
ระวังมากเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงศีลทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพานวินาศสันตินากาโรกุกุสันโธสิโรมัชเช โมกาโรโกนาคามโนนานาจิตเตพุทธกาโร กัสสโปพุทโธจะทะเวเนเตทากาโรสีสกยมุนี โคตะโมยะกันเนยะกาโรอริยเมตไตรโย ชิวหาทีเตปัญจพุทธานะมามิหัง